สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ บี บี นะคะก็จะมาเมาส์วันตรุษจีนที่ผ่านมานี้ค่ะ ว่าน้องๆวง Into One นะคะ มาอัพอะไรในโซเชียลบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่น้อง Nine นะคะ ก็มาอัพคลิปนะคะแคปชั่น สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่นี้ ขอให้ทุกคนสมหวังดั่งใจปรารถนา สุขภาพแข็งแรง หาเงินได้เยอะๆ สวัสดีปีเสือ ในปีนี้พวกเรามาสู้กันต่อไปนะครับ แล้วน้องนะคะก็มาอัพรูปอีกแคปชั่น Happy Tiger Years ค่ะ แล้วก็มาอัพอีกนะคะแคปชั่น ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ทานกันเยอะๆหน่อยนะครับทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แฮชแท็ก เปิดประตูรับฤดูใบไม้ผลิค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Patrick ก็มาอัพรูปแคปชั่น สวัสดีปีใหม่ครับ ก็คือมาในลุคหล่อเลยค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Liuyu ก็มาอัพคลิปนะคะแคปชั่น สวัสดีปีใหม่ครับ น้องก็มาอวยพรแม่ๆนะคะ เป็นคลิปอวยพรเนาะ ต่อไปนะคะน้อง Linmo ก็มาอัพรูปแคปชั่น สุขสันต์วันปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับทุกคนนะคะ และคนสุดท้ายนะคะ น้อง Santa ก็มาอัพคลิปใน ไอ จี นะคะ แคปชั่น ทุกคนใช้วันส่งท้ายปีเก่ายังไงบ้างครับ ผมเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆไว้ให้ Insider ล่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สมหวังสมปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีวันก่อนส่งท้ายปีเก่าครับ ก็คือน้องวาดรูปสวยมาก ทุกคนเป็นของขวัญให้กับแฟนๆจริงๆนะคะ แล้วน้องก็มาอัพรูปอีกด้วยนะคะ แคปชั่น 新年快乐สวัสดีปีใหม่ครับนะคะ ส่วนน้องๆคนอื่นๆนะคะ บางคนก็มาอัพหลังวันตรุษจีนนะคะทุกคน เราขอรวมไว้ที่คลิปอัปเดตอื่นๆก็แล้วกันนะคะ สามารถไปตามดูเรียงทีละคลิปกันได้เลยค่ะ และทางค่ายนะคะก็มาอัพรูปน้องๆกับคำอวยพรอีกนะคะ แล้วก็มีคลิปที่น้องๆแต่ละคนมาเขียนคำอวยพรด้วยนะคะ แม่ๆสามารถไปหาดูย้อนหลังกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย